สวัสดีครับเฒ่าตะเขียวตะแอ๋วหนุ่มสามทิดชาแนลมาอีกแล้วครับ ครับมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสามทิดอยู่นี่ครับบ้านพี่สาวเนาะครับ ครับก่อนอื่นกะ สุขสันต์วันสงกรานต์พี่น้อง กะยาก หลายมื้อบ่ได้มาทักมาทายพี่ทักทายน้องเนาะครับมื้อนี้ก็มีโอกาส พาพี่พาน้องมาเอาบรรยากาศครับ ครับกะสวัสดีย้อนหลังวันสงกรานต์พี่น้อง กะผ่านมา2-3มื้อแล้วล่ะใกล้สิเมื่อแล้วล่ะสงกรานต์ก็ได้ ครับมื้อนี้ก็เป็นวันที่15เนาะครับ15เมษายนพ.ศ. 2567นี่ละ ยาก น้ำพี่น้ำน้องน้ำลูกน้ำหลานมาจากกรุงเทพกรุงไทยครับ ก็บ่ได้เฮ็ดคลิป ทักทายพี่ทักทายน้องเนาะครับช่วงเทศกาลสงกรานต์กะนั่นแหละคลิปสุดท้ายกะ ได้ทักทายพี่ทักทายน้องกะคลิปนั่นแหละครับคลิปไป สู่ป่ากันนั่นแหละ ก็หลังจากนั้นก็ยากเนาะพี่น้องเนาะกะ อยู่กับครอบกับครัวครับซึ่ง ยากการยากงานนำครับวันนี้มีโอกาส ที่มาเอาบรรยากาศครับมื้อนี้ก็สิเทิงสิ รดน้ำยายนางล่ะครับสรงน้ำพระอยู่น้ำบ้านเฮานี่เนาะครับก็คือแม่นี่แหละครับ แล้วก็เป็นวันเกิดของพี่สาวเนาะครับนี่ครับพี่สาว เป็นวันเกิดนำพี่สาวเกิดวันที่15ครับวันที่15เมษายนก็เลย เฮ็ดอยากเฮ็ดกินกันล่ะครับภายในครอบครัวนี่แหละ กับเอิ้นพี่เอิ้นน้องเอิ้นลุงป้าเอาอายุข้างบ้านนี่แหละครับมากินมาอยากมาตุ่มมาโฮมกันเนาะครับ กับปีนึงเที่ยนึงพี่น้องมีโอกาสลูกหลานมาแต่กรุงเทพกรุงไทยก่อนเขาสิลงไปทำการทำงานไปสู่ชีวิตกะ เขาก็อยาก กินอยากกับครอบกับครัวเขาก็อยากกินกับลูกกับเต้า กับวันครอบครัวกับมื้อวานนะครับวันที่14แต่ว่าก็ย้ายมาเฮ็ดมื้อนี้ละมื้อใดก็คือกันนั่นล่ะพี่น้อง นี่ครับเตาก็เตรียมแล้วแล้วกินน้ำอยากกันหลายอย่างอยู่ ที่เป็นอาหารทะเลนั่นละ ตลาดครับอันนี้ก็เป็นกุ้งเนาะพี่น้องกุ้ง อันนี้แตงเนี้ยนางคนเก็บมาให้ที่เป็นผักเป็นหยัง ทั้งคนก็สิเป็นปลาหมึกครับเขากำลังคั่วอยู่ เฮ็ดคำจากน้อยพี่น้องเพราะว่าเด็กเล็กเด็กน้อยเขาก็ไปเล่นน้ำของเขามาเนาะครับแล้วก็สามทิศก็ไปแห่น้ำ นำไทยบ้านนี่ละอ้อมบ้านพึ่งแล้ว ก็เลยได้มาเฮ็ดคำแน่จังน้อยครับ ปกติก็ว่าสิเฮ็ดแต่เวียงแต่เว้นพุ่นละนี่ร้านก็กำลัง เตรียมฟืนเตรียมไฟครับให้มันมีแสงให้มันเห็นหู มื้อนี้บ่เฮ็ดอยู่บ้านยายนางนะครับมื้อนี้มาเฮ็ดอยู่บ้านพี่สาวก็สิ เอิ้นยายนางมาพี่ละมาหดน้ำมาสรงพระ สรงพระ อยู่บ้านเฮานี่ละ คือ ยายนางนี่ละแม่สามทิศนี่แหละครับ แล้วก็ เป็นวันเกิดของพี่สาวนำครับเอาสามทิศก็สิเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ พอลุงเนี่ยครับพอลุงก็นี่ครับอันนี้ผู้นำเฮาก็ มาพอดีเราก็ย่างน้ำงัวน้ำข้วยแล้วครับ สงกรานต์ก็บ่ได้ถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ยเป็นจังไดบ้านพี่น้องม่วนบ่ทางบ้านนี่ฮ้อนแห้งครับปีนี้ ฮ้อนคักอีหลีแล้งครับฝนก็บ่มีฝนก็บ่ตก ลูกหลานก็มาแต่กรุงเทพกรุงไทยเนาะครับก็ยาก บ่ได้ทักทายสบายดีพี่น้องเลยช่วงสงกรานต์ก็ถือโอกาสนี้ครับมื้อนี้แหละครับมาทักทายสบายดีสบายดีสบายดีสบายพี่สบายน้องเนาะครับ สวัสดีปีใหม่ ปีใหม่ไทยครับสงกรานต์บ้านเฮานี่ละ
ว่าแม่นน้ำย่างแม่นี่มันไม่ขีบเนื้อ
เอาตอนนี้ก็กำลัง เสริมไฟอยู่ครับเสริมไฟพอลุงเราก็เสริมไฟอยู่มันเดี๋ยวมืดจังหน่อย มาพี่น้องก็มาหลายแล้วครับนี่ ผู้รักผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้โตเพิ่นก็เริ่มมาแล้วครับนี่ลุงยัดก็มาแล้วลุงยัดก็มาแล้วครับเอิ้นโทษลุงยัดเมื่อกี้ พอลุงก็อาบน้ำแล้ว สีสงน้ำ สีสงน้ำพระในบ้านก่อนครับ เดี๋ยวเพิ่นสี มันก็มี เครื่องดื่มน้ำนะครับมีน้ำบักตูมน้ำมีแนวแจกข้าวน้ำเดี๋ยวยัน เพิ่นนั่นนะครับก็เลยสีสงน้ำเพิ่นก่อน นี่ครับ นี่พี่สาวก็เฮ็ดเสือมาให้ครับสร้างเสือมาให้
เห็นไหมสร้างยากแท้
นี่ครับเจ้าแจกน้องกินเขาก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้วนี่ละย่ำซื้อมาจากตลาดนี่แหละครับ ทุกที่ก็เป็นย่างเนาะย่าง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  กุ้งครับกุ้งกุ้ง ย่างกุ้งย่างปลาหมึกครับ มามาพี่น้องมามาเอาบุญสงกรานต์น้ำกัน ปีละเทือครับ ปีใหม่ไทย
พ่อก๋วยเตี๋ยวมาตะบันคุณดาและกินก๋วย
มาวันนี้พี่น้องสงพระในบ้านก่อน ร้านกับมาบ่ท่านครบดอกหลายคนอยู่ เอาผู้อยู่ก่อนผู้บ่ท่านได้มากก็จังว่ากันจังให้เขาเฮ็ดที่หลังครับ
นี่เห็นได้นี่เห็นได้นี่ พี่หมวยมานั่งเร็วๆมานั่งเร็ว
เดี๋ยวสามที่เป็นผู้พาเพิ่นไปเว้าเนาะเดี๋ยวให้ลูกสาวถือกล้องครับ
ยายจะเอามา10 บาท เอาบาทเดียวกับเรา เอานั่ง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 ก็แม่มันเปียกมีตัวนี้
เอ้าไม่ใช่ตัวนี้
แม่แม่ เห็นมาไม่นั่งลงแม่
เอา
นั่งบ่ได้เอานั่ง
ว่ามื้อนี้ลูกหลานเขาพร้อม
ใช่นะ
เขาพร้อมที่ สงน้ำ ว่าเป็นรถน้ำดำหัวเนี่ยสงน้ำ
เปียก มาหน่อยยาย
ถงเต็มเมื่อว่าถงหัวดีดา
ปิตุเล เอาว่าพ่อ
พร้อมกันพร้อมกัน
สุขันเต วาลตเยนะกตัง สัพพังอปราทัง ขมัตุโนภันเต มาตาปิตุเล ปมาเทนะ สวาลตเยนะกตัง สัพพังอปราทัง ขมัตุโนภันเต
ยกขัน
ขันแม่ขันหาแม่
ไว้นี่ไว้นี่เอาเอง
โอ้ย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 นี่เป็นไก่ที่มันอยากงูอะไร
เดี๋ยวอย่าเฝ้ายกนี่ก่อนที่
รับก่อนรับก่อน
อันเดียวไว้นี่ว่า
เว้าเว้าขึ้นมา
ท่านไหนว่าเนาะไอ้เขา
ขันออกไม่ต้องตักขันไม่จุ่ม
แม่อยู่นี่
ทำไมจุ่ม
พาลูกพาหลานพาพี่พาน้อง
มาไทยบ้านเนี่ยขันคว่ำไปไหม
เอาก็คู่
ออกพอลอยมานอนนี่แม่
อยู่เงี้ย ทุกเทียบแล้วก็ให้อยู่แม่
ผ่านไปได้ให้อยู่ โอ้โหใส่ของลูกของหลานเลี้ยงหล่อนไปก็เห็นหล่อนหล่อนกันไปทั่ว ไปเที่ยวแล้ว
ยับ
เอาครับสามทิศเฮ็ดแล้ว มีลูกไส้คนเดียวครับย่านางมีลูกไส้คนเดียวแล้วก็พี่สาวแล้วก็น้องสาวครับนั่นครับน้องสาว แล้วก็พี่สาวเนี่ยครับเจ้าของบ้านนี่แหละ
เป็นน้องเป็นน้อง
ย่านางมีลูกสามคนครับสามทิศเป็นลูกไส้ผู้เดียว มุ่นคอนพี่น้องมุ่นคอน
ได้หลาย ตัวอายุไขคน
เอาให้ลูกหลานเพิ่นมา นี่แหละครับพระในบ้าน เพิ่นเอิ้นพระในบ้านเนาะครับ เฮ็ดก้อนนั่นแหละครับเฮาจังสิได้อยากได้กินนั่งกินนั่งยากันให้มันม่วนๆเนาะครับ ครับที่เก่าบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องนะครับประเพณีไทย สรงน้ำผู้เฒ่าสรงน้ำขอพร
แข็งแรงแข็งแรงให้อยู่จังสี่ล่ะอยู่เบิ่งลูกเบิ่งหลาน
ปีละเทือครับปีใหม่ไทยของเฮากะ ขอให้พี่ให้น้องเฮาสุขภาพร่างกายแข็งแรงเหมือนสุขูทุกคนแล้วครับทั้ง FC เก่า FC ใหม่ ครับทั้งผู้มาเก่ามาใหม่เนาะครับเนาะกับลูกหลานผู้เดินทางก็ให้เดินทางโดยปลอดภัยเนาะครับ กลับลงไปกรุงเทพหาเงินหาค่ำก็ให้ประสบความสำเร็จร่ำร่ำรวยกลับมา อยู่ดีมีแห้งนะครับขับรถก็ให้ปลอดภัยนะครับ เมาก็อย่าขับ
เจ้าป่านั่น
เอาสองไว้นี่กี่ได้ทำเลยแจ็ค
บรรยากาศรอบๆครับ
เนี่ย น้ำหอม
เขา
กินปัก
ใหญ่ว่าย่ำมันจำได้
ไอพ่อนแน่
เอาย่อให้เราดี ให้นี่ละคุณแม่ว่า
เบิ่งเด้อนี่ฮิตายากับอื่นเรามาน้ำอยู่ครับ ลูกสาวผู้อยู่เพิ่นอยู่ทางพุ่นละทาง ไก่พุ่นละครับทางประเทศพุ่นละ บ่ลืมดอก ฮิตายาก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ผู้หนึ่ง อันนี้ก็พ่อลุงครับก็เพิ่งเกษียณพยาบาลไปก็ ครบ10
เรียนจบนี่คน
นี่มาบ่ทันได้ครบเลยครับลูกหลานมาบ่ทันได้ครบไอ้ผู้เขาไปเที่ยวก็มี ยังมาบ่ทันได้ฮอดก็มีครับ
เรียนอย่าง
ลูกสาวสามทิศครับ
จะมีเป็นคิดเห็น
สาวสามทิศพูดวัดดี
เพิ่นอ่านมาพ่อเมื่อก่อน
เอาใกล้แล้วครับใกล้แล้ว เอามามวนน้ำกันพี่น้อง ยวดเพิ่นก็ นั่นอยู่ดอก เฮ็ดตั้งนั่งจิตตั้งคุณเนาะครับแห่น้ำมือสุดท้ายมือนี้ มืออื่นก็สิเป็นลูกหลานก็เริ่มทยอยลงแล้วครับก็ขับรถขับลาก็ให้ระมัดระวังเด้อลูกหลานก็ได้ครับ รถฮอดที่บุละให้ฮอดมองฮอดบอนให้ ปลอดภัยนะครับ ใส่ยันพานาดูความระมัดระวังครับช่วงนี้รถมันก็ติด
จบเด้อให้มันจบเด้อ
เอา สงน้ำแล้วก็สิเป็นการผูกคอต่อแขนครับให้ผู้เฒ่าผู้โตเป็นผูกแขนให้เพื่อเป็นสิริมงคล มันสุขทุกคนละ ยายนางละผูกให้ลูกไส้นี่ที่ผูกรุ่นหมูดอก
ดีไม่แห้ง
คนไปคน
นี้ให้กวดนี้
แบบผู้ดูแลดีบ่
ดีไม่แห้ง
บ่อยากบ่ทุกข์บ่ยากมันดีว่าดี
แมน
บ่อยากบ่ทุกข์บ่ยาก
เรียนมาผูกที่ลูก
มามามา
อลีนมาเด้อมาเด้อ
มาลูกไส้ผูกมัน
เรียกว่าย่าเฒ่าผูกแขนให้เร็ว
ให้กวดนี้ให้กวดนี้ดีให้กวดใจกวดใจเด้ออยู่ดีแห้ง
รถใส่หัวกันเลย ค่าเรียน
ไปผู้เดียวก็เว้ายากยากบอกพ่อยายา
ไม่แง่นางเราจม พี่น้องฟังเอาเด้อ สาธุครับสาธุครับ
แต่ว่าเมียมันใส่ได้ไม่ได้
เศร้า
ได้ใส่มันไม่ได้แล้ว
เศร้ากินเราแล้ว
ให้กวดนี้เด้อ
เอา เป่าเค้กให้พี่สาวแล้วครับเมื่อกี้นี่ครับ นี่ครับ ครับเค้กพี่สาวเป่าแล้วเฮ็ดน้อยๆครับเฮ็ดไปในครอบครัวแหละ อันนี้ก็จะอยากสิกินกันนะครับอันนี้ ครับครับ มาพี่น้องมาวันนี้ พิธีการทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเหรอครับวันนี้ก็ม่วนตัววันนี้ ครับเล็กๆน้อยๆครับ เอาครับพี่น้อง ก็เลิกกันแล้วล่ะ พอดีบรรยากาศมันก็มีของมึนเมา มีน้ำกูมีหยัง สามทิดก็เลยบ่อยากเก็บบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะครับ บางเทื่อมันก็ย้านผิดกฎผิดหยังเขาเนาะครับ ก็เลิกกันแล้วละ เก็บสิ่งเก็บของกันแล้วครับ นี่ละ รดน้ำดำหัว ผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้เฒ่าผู้โถ แล้วก็สามทิดก็จะเอาบรรยากาศฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ตอนนี้ก็เข้ามานั่งคุยกับพี่สาวอยู่ในบ้านนี่แหละครับ เอาครับ ท้ายนี้สามทิดก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะครับ พ่อแม่พี่น้องเฮาหมดสุขุสุคนครับ ที่เข้ามารับชมคลิปของสามทิดตั้งแต่ต้นจนจบ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะครับ คลิปหน้าสามทิดสิพาพี่พาน้องไปหยังก็จั่งคอยชมคอยติดตามครับ ครับ สำหรับคลิปนี้สามทิดก็สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ